สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ แม่เปิดมาก็มีเรื่องเลยนะ <laughs> ว่าไงดีตัวเอง จริงๆเรื่องความรักเนี่ย เรื่อง มักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะตัวเองนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า เวลาที่เราไปคุยกับพ่อแม่เราบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่า แม่ ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่เรื่องความรักนะคะ เนาะ พูดยากนะตัวเองนะบางทีเวลาพูดกับพ่อแม่เราเองบางทีเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้คิดเหมือนกับเราก็ได้นะตัวเองนะ บางทีมันอาจจะหมายถึงเวลาที่เราไปชอบคนที่มีฐานะที่เหนือกว่าตัวเองอ่ะ พ่อแม่เขาก็จะเป็นห่วงแหละเอาดีๆเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ก็ได้นะตัวเองนะด้วยความที่เขารู้สึกว่าฐานะแตกต่างกันอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะทำให้เราตกอยู่ใต้อำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะรักกันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้เนี่ยนะคะตัวนี้มันยังมีไพ่ตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะตัวเอง สิ่งที่พ่อแม่เรากังวลใจก็คือว่าเวลาที่เราไปเจอคนที่แบบ เขามีสตุ้งสตางค์มีฐานะมีชื่อเสียงทำหน้าที่การงานดีอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่า เขาอาจจะกลัวไงว่าเราเนี่ยอาจจะนะกลายไปเป็นแค่เป็นกิ๊กเขาอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายแม่งอาจจะไม่ได้จริงใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเองก็ต้องระมัดระวังเราอาจจะรู้สึกเขาเรียกอะไรอะ โอเคเราอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะกับสิ่งที่พ่อแม่เราพูดเอาไว้ก็ได้นะเราอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขา support เราดีเขาดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ย นะเขาเรียกอะไรความรักมันบังตาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็รู้สึกว่าคนนี้เขาดีนะเขารับผิดชอบเรานะเขาปกป้องคุ้มครองเราได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ากลัวไหมจริงๆใจจริงก็กลัว คือตัวเราเองก็กลัวแหละด้วยความที่ผู้ชายมันดู perfect เกินอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ กังวลใจอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเวลาพ่อแม่เตือนก็ทำเป็นแบบฮึดฮัดฮึดฮัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ใจจริงก็รู้อะ <laughs> พ่อแม่ก็อาจจะพูดถูกก็ได้ใช่ไหม นะเอาเป็นว่าเรื่องของความรักคือมันต้องใช้ระยะเวลาตัวเองนะคุณได้ไพ่เพจมาด้วยบางทีก็ สงสัยไปก่อนระมัดระวังไว้ก่อนไม่เสียหายนะตัวเองนะ จนกว่าเราจะเคลียร์ไงว่าเอ้ยโอเคนะคนนี้เขาไม่ได้จริง เขาไม่ได้ล้อเล่นกับเราเขารักเราจริงๆเขาอยากดูแลเราจริงๆเงี้ย คือถ้าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกมั่นใจนะคะ ก็โอเคเลยก็คือว่าเคลียร์นะแต่ถ้าตราบใดที่เรายังมันยังไม่ชัดเจนอ่ะก็ โอเคเราก็ทำตามที่พ่อแม่เราบอกก็ได้หรือทำตามที่คนอื่นเขาให้คำแนะนำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้แบบไม่ลำบากทีหลังไม่ต้องมานั่ง อะไรอะน้ำตาเช็ดหัวเข่าทีหลังอะไรก็ได้นะ แบบนี้ก็ safe ดีนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่เขาอาบน้ำมาก่อนเขาอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่แบบเรามองไม่เห็นก็ได้ถูกไหมมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะแต่คือก็จริงๆก็ไม่ได้ฟันธงอะแต่พูดถึงว่าตัวเราเองก็คงรู้แหละ เราก็คงรู้แหละเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าเวลาเขาดีกับเราเขาก็อาจจะดีกับคนอื่นก็ได้ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ไปรู้นะว่าชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนึกออกปะแน่นอนว่าความระแวงมันก็มีเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดกับเขาอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเป็นอะไรที่บางครั้งมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างที่บอกนะคะ โดยเฉพาะคนที่เราเพิ่งรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีก็ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคนโสด มีโอกาสเจอไหม มี นะคะมีโอกาสเจอหลายคนด้วยนะคะเจอคนที่อายุมากกว่าเราด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่า ใดๆก็ตามนะคะยิ่งคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเขามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากแค่ไหนนะคะเราเองก็จะตกอยู่ใต้อำนาจเขามากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะคะต้องรู้จักฉลาดแล้วก็รู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยนะตัวเองนะคือไม่ใช่ว่าผู้ชายมันพูดอะไรทำอะไรก็ต้องยอมไปหมดมันคงไม่ใช่ เนาะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเราเองต้องรู้จักรักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยนะคะอย่างนั้นจะดีที่สุดนะเพราะนั้นเวลาคนที่เข้ามาคุยกับเราถ้าเขาเล่นๆเนี่ยเราก็เล่นๆด้วยได้นะไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างผู้ชายบางคนเราก็ไม่ควรต้องแบบไปเสียเวลาเขามากนึกออกไหมคะเหมือนกับเล่นเล่นกับหมามาเลียปากนึกออกป่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะคือถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเนี่ยคือถ้าเขาล้อเล่นเราก็เล่นสนุกได้แต่ว่าอย่าเยอะ อย่าเยอะด้วยที่สำคัญคือเราเองก็ต้องเป็นคนที่ชัดเจนนะ ทำอะไรก็ต้องชัดเจนนะคะ คือที่สำคัญอะเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องระวังเรื่องการไปเป็นมือที่สามคนอื่นนะซึ่งอันนี้มันค่อนข้างที่จะชัดอะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะ ลำบากคือตัวเรานะคือกลายว่าเราก็ถูกเขาคนเขานินทาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องรู้จัก limit ของตัวเองด้วยนะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ นะคะผู้ชายบางคนไม่ควรที่ต้องสนใจก็อย่าไปสนใจมันอะไรประมาณนั้นนะคะ นะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะในเรื่องของความรักเนี่ยมีคนเยอะนะแต่ว่ายังไม่ได้เจอคนที่จริงใจสักเท่าไหร่หรอกนะคะยังไม่เจอเป็นลักษณะ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็แบบที่บอกตั้งแต่ต้นนะตัวเองนะคนที่อยากจะมีแฟนเนี่ยบางทีเนี่ยคือก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคนที่คบเนี่ยเขาเอ้ยมันยังไงนะคะคือเวลาไพ่มันขึ้นในลักษณะนี้มันให้ความรู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแบบหึงหวงเราเยอะนะคะแล้วเป็นพวกแบบครอบงำชีวิตเราค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณว่าสั่งอะไรก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันก็ดีอะนะถ้าเกิดว่าคุณชอบ แฟนในลักษณะนี้นะคะมาบงการชีวิตเราอะไรเงี้ยมันอาจจะดีก็ได้ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ดีจริงนะจริงๆแล้วมีไพ่ดีๆขึ้นเยอะนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เรายอมให้เขาแบบมีอำนาจเหนือเราเนี่ยนะคะแล้วเขาช่วยดูแล support เราทุกสิ่งอย่างมันก็ดีนะ สำหรับผู้หญิงบางคนชอบนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วอยู่แบบสวยๆสบายๆอะไรเงี้ย มันก็ดีแหละไม่ต้องลำบากนะคะแต่ว่า แน่นอนนะคะ มันก็จะหนีไม่พ้นประเภทแบบพวกที่ขี้อิจฉาริษยาเงี้ยชอบนินทาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มักจะตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบเขาเรียกอะไร ยังไม่ได้แบบแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันก็จะมีคำติฉินนินทาออกมาได้นะ เพราะนั้นก็อันนี้อาจจะเป็นจุดที่เขาเรียกอะไรอะ อยู่เฉยๆดีแล้วแหละแต่มันก็จะมีพวกนะ เขาเรียกอะไร <laughs> ป้าข้างบ้านอะไรเงี้ย <laughs> นะ คือมันก็จะมีคนประเภทนี้อยู่รอบตัวเรา อาจจะทำให้แบบสร้างความลำบากใจอะไรเงี้ย พวกที่แบบชอบด้อยค่าคนอื่นอะไรเงี้ย บางทีก็หาเรื่องทะเลาะอะไรเงี้ย บางทีเรารู้สึกแบบน่ารำคาญอ่ะ เพราะงั้นมันรำคาญอ่ะ มันรำคาญแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราดูแบบดูไม่มีความสงบในชีวิตอ่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราพยายามไม่ตอบโต้นะ แต่บางครั้งการอยู่เฉยๆอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเองก็ต้องรู้จักที่จะแบบลุกขึ้นมา defend เพื่อตัวเองบ้างนะคะ เป็นปากเป็นเสียงให้ตัวเองบ้างนะ คือเงียบๆบ่อยๆไม่ดีหรอกนะคะ เพราะยิ่งเรายิ่งเงียบคนอื่นยิ่งแบบ ยิ่งโหมใส่อะนึกออกป่ะ มันยิ่งหนักข้อขึ้นทุกวันอะ บางทีเราต้องรู้จักปากมีปากบ้างมีปากมีเสียงบ้างเงี้ยอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ แน่นอนว่ามันต้องมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแคร์นะคะตราบใดที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดอะตัวเองนะคะ อย่างน้อยๆก็ทำให้เขาเห็นอย่างเลยเนี่ยนะ ให้มันชัดเจนไปเลยอะไรเงี้ยก็น่าจะดีกว่า คือเคลียร์ตัวเองด้วยนะคะ ที่สำคัญคือก็มันก็จะได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอย่างนี้ก็จะดีนะคะคือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตบางทีเรามองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมแต่แน่นอนว่าคนรอบข้างมันมักจะนะ <laughs> ก็จะมาสอนเรื่องชาวบ้านเลยมันมีอ่ะตัวเองเข้าใจป่ะมันมีอยู่ทุกที่นะคะแต่ว่ามันโอเคคือมองในแง่ดีก็ดีอย่างคนบอกเอ้ยบางคนมีเพื่อนบ้านที่ดีใช่ป่ะ มันก็ดีถูกป่ะมันจะมีประเภทแบบว่ามาสอดส่องดูที่บ้านคู่นี้ก็มันอยู่ยังไงอะไรมันต้องมีอ่ะมันต้องมีข้อดีข้อเสียนะตัวเองนะอย่าไปคิดว่าคนที่มาสอดส่องชีวิตเราแล้วมันจะแบบโอ้โหเขาจะต้องเป็นคนเลวร้ายทุกคนมันไม่ใช่นะเพราะแบบบางบ้านมันน่าสงสัยไงใช่ไหมบางทีมันอาจจะมีเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยบางทีเพื่อนบ้านดีๆเขาก็สอดส่องดูแลบางทีถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาเงี้ยเขาก็จะได้แบบเข้ามาช่วยเราได้อะไรเงี้ยนะตัวเองมันก็มีแหละเอาดีมีทั้งข้อดีข้อเสียนะก็จะว่าไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าอย่างไรก็ตามคือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ได้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ จะได้กันเรื่องการนินทาอะไรเงี้ยนะถ้าเราไม่อยากให้ใครนินทาก็เปิดเผยตัวเองอะไรเงี้ย นะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแค่นั้นแหละ ทีนี้สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้างมีลูกมีเต้าเป็นยังไงในช่วงนี้ลำบากไหมลำบากนะไพ่ลำบากขึ้นก็ลำบาก นะคะบางทีเด็กดื้อลูกดื้อนะคะพูดอะไรไม่ค่อยฟังหรอกบางทีต้องบังคับต้องตีต้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะพ่อแม่จริงถามว่าอยากตีไหมไม่อะบางทีรู้สึกตีลูกแล้วรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยก็มีนะคือบางทีก็ไม่ได้อยากทำแต่บางทีลูกแม่งบังคับไม่ได้นะคือจริงๆนะตัวเองคือต้องเข้าใจกันนะว่าคนที่เป็นพ่อแม่เวลามีลูกลูกดื้อๆอะไรเงี้ยเวลาที่แบบต่อปากต่อคำเก่งเนี่ยบางทีเราเองต้องพยายามใช้เหตุผลให้มากๆกว่านะคะบางทีเราเองก็ต้องแบบเรียนรู้นะคะโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะต้องหาความรู้เยอะๆเนี่ยเป็นไพ่ไฮพริสเนี่ยก็แปลว่ารู้จักหาความรู้ให้มันมากขึ้นด้วยนะตัวเองนะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาแต่ดุด่าว่ากล่าวหรือตีเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะมันจะเป็นการสร้างแรงกดดันยิ่งทำให้เขาต่อต้านเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อแม่เองเนี่ยในช่วงนี้นะคะต้องพยายามใส่ใจดูแลลูกแต่ว่า คือใช้ความเข้าใจอะนะคะคุณเข้าใจป่ะใช้ความเข้าใจและพยายามปรับตัวให้เข้ากับลูกของตัวเองด้วยนะคะคือเนื่องจากว่า คือเราจะเอาแบบเฮ้ยสมัยก่อนแต่ก่อนสมัยเราเด็กๆเป็นยังไงมันไม่ได้แล้วอะตัวเองต้องเข้าใจนะคะคือคุณย้อนไป100 กว่าปีอะเชื่อเหอะมันก็เปลี่ยนไปตามยุคใช่ไหมคะเปลี่ยนตามยุคตามสมัยพ่อแม่เองก็เช่นเดียวกันนะสมัยนี้คุณใช้ไม้เรียวอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้เหตุผลนะและใช้ความเข้าใจนะเนี่ยดูแลใส่ใจและใช้ความเข้าใจนะคะพยายามเข้าใจว่าชีวิตวัยรุ่นมันเป็นยังไง สภาพสังคมแวดล้อมมันเป็นยังไงถ้าเป็นแบบนี้มันจะยิ่งสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมากยิ่งขึ้นดีกว่าเดิมด้วยนะคะดีกว่าจะไปดุไปด่าไปกดดันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้ดีขึ้นนะตัวเองนะเราก็ต้องเข้าใจด้วยการเนี่ย บีบบังคับกดดันเนี่ยมันรังแต่จะทำให้เกิดความตึงเครียดนะขึ้นภายในครอบครัวนะคะและยิ่งแบบยิ่ง มันต้องมีตัวเองนะนึกออกไหมคนที่เป็นพ่อแม่บางทีรู้สึกว่าตัวเองมี power รู้สึกตัวเองมากรู้สึกว่าตัวเองต้องแบบคอยแบกรับภาระภายในครอบครัว รับผิดชอบค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีมันมีความตึงเครียดมันความกดดันอยู่แล้วไงแล้วพอเจอลูกดื้อๆอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบมันเขาเรียกมันคูณสองอะนึกออกไหมทำงานเหนื่อยๆแล้วแม่ต้องมารับมือลูกอีก คือเอาดีๆนะใดๆก็ตามมันคือความรับผิดชอบของเรานะถ้าคุณไม่อยากจะรับผิดชอบไม่อยากอย่ามีลูกนะจ๊ะเอาดีๆนะคะอย่ามีลูกถ้าเลี้ยงให้ดีไม่ได้ก็อย่ามีจะดีกว่านะคะอย่างน้อยๆคือคุณจะได้สามารถใช้ชีวิตได้แบบอิสระไงนึกออกไหมมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณมีลูกนั่นแปลว่ามันคือห่วงที่มาผูกคอเราอยู่ไง เลี้ยงดีก็คือดีเลี้ยงไม่ดีก็คือซวยอะนึกออกปะมันก็เป็นลักษณะจริงๆแล้วไปคาดหวังอะไรกับเด็กน้อยไม่ได้แล้วนะ <laughs> เอาดีสมัยนี้คือจะมาคาดหวังว่าลูกจะต้องมาดูแลเราในตอนแก่นี่คือยากมากเอาดีๆนะคะมันกลายว่าพ่อแม่ต้องเนี่ยเหมือนกับว่าให้มันโตๆให้มันดูแลตัวเองได้เราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระเราก็จะกลายเป็นลักษณะนั้นไปนะคะแล้วพ่อแม่ก็ต้องเนี่ยเก็บตังค์เอาไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นคือเดี๋ยวนี้เลยกลายว่าการมีลูกนี่เป็นภาระ จริงๆนะเนี่ยการมีลูกแล้วเป็นภาระเนี่ยคุณรู้สึกอย่างนี้จริงๆลูกนี่เกือบโคตรจะเป็นภาระเลยไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตคุณเลยนะเนี่ย นะเพราะฉะนั้นคือชาวราศีกันบางทีก็รู้สึกอย่างเนี้ย <laughs> นะการมีลูกคือภาระนะคะเป็นความลำบากแต่มันมีความแบบ มันไม่มีความสุขอะเอาเนี่ยมันไม่มีไพ่ไหนที่บอกว่าคุณมีความสุขนะเพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วให้คิดให้เยอะๆนะคะแน่นอนว่าการมีลูกมันเป็นการสืบ ใช่ไหมแต่ความจริงคือบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น เอาดีๆผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยรู้สึกว่าการมีแฟนแค่นั้นเองนะคะให้ความรู้สึกว่าฉันอยากจะมีแฟนฉันอยากจะมีคนที่อยู่กับฉันนะคะแต่ไม่ได้อยากจะมีลูกเพราะรู้สึกว่าลูกเป็นภาระนะ มันเริ่มมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วสำหรับชาวราศีกันบางท่านนะ ซึ่งถามว่าจริงไหมจริงนะคะเพราะเด็กสมัยนี้เนี่ยด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปจะมีกระทู้เยอะๆทำไมต้องมาดูแลพ่อแม่ตอนแก่ นึกออกปะเด็กๆเขาจะคิดว่าการที่ทำให้เขาเกิดมาคุณก็ต้องรับผิดชอบถูกไหมมันก็จะมีความคิดแบบนั้น เอาดีๆมันก็กลายเป็นแบบนั้นจริงๆนะ รับผิดชอบเลี้ยงดูส่วนเขาจะตอบแทนหรือไม่เรื่องของเขา เขาจะพิจารณาเอง <laughs> ฟังดูแล้วจี๊ดมาก <laughs> นะแต่เราคาดหวังอะไรไม่ได้จริงๆนะตัวเองนะเพราะชีวิตใครชีวิตมันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคือ เนี่ยเพราะฉะนั้นสำหรับบางคู่อ่ะอาจจะรู้สึก happy กับการไม่มีลูกก็ได้นะแล้วแบบช่วงแก่ก็แค่ทำงานเก็บเงินนึกออกไหมในเมื่อคุณเก็บเงินมีเงินมีทองเยอะเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะแบบโอ้ซื้อความสะดวกสบายได้เอาดีๆนะคะไม่ต้องมานั่งลำบากใจที่สำคัญเวลามีเด็กๆขึ้นมาแล้วเด็กมันดื้อเด็กมันซนเหี้ยแม่งภาระอย่างเดียวหาแต่เรื่องปวดหัวอย่างเงี้ยมันก็มีบางคนคิดงั้นจริงๆนะ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าเด็กที่ดีๆมันก็มีเยอะ มันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูด้วยนะตัวเองส่วนหนึ่งนะคะมันเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูแต่ใดๆก็ตามไม่มีใครผิดถูกหรอกนะไม่มีใครฟันธงได้ขนาดนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะเอาตัวดีนะคะเด็กๆบางคนน่ารักเนี่ยดูแลพ่อแม่ก็มีเยอะลูกกตัญญูก็เพียบนะลูกทรพีก็เยอะอะไรดีนะคะเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีใครที่สามารถจะดีไซน์ชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งได้นอกจากเราจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนี่คือแบบมันก็เกิดขึ้นมาจากตัวเรา นะถ้าเราทำดีมันก็จะได้ดีตอบแทนแหละนะแต่ถ้ามันไม่ดีก็มันก็คือไม่ได้เพราะนั้นก็ นะใดๆก็ตามนะเรื่องสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องในอนาคตอะที่ไม่สามารถจะบอกได้ในตอนนี้หรอกจะไปฟันธงเดี๋ยวนี้มันคงไม่ได้แต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นที่จะแตกต่างกันได้นะคะก็แล้วแต่ว่าชีวิตเราอยากจะเป็นยังไงนะมันก็อยู่ตัวเราในการตัดสินใจทั้งหมดเลยนะคะนะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกันย์นะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ